175 กับ 172 ครับอายุนี่แม่สิงห์ประดิษฐ์มากกว่า4แล้วต่อยแบบนวล hardcore นี่แม่น่าสนใจครับมากกวาดลงไปเลยครับยูเนส แล้วซ้อมอยู่สิงห์ป่าตองด้วยนะครับ แม่เพราะนั้นแน่นอนครับ อายุนี่ไม่ใช่ปัญหาครับของยูเนสซอสมี่ครับ โอ้ยแลกหมัดเลยโอ
อ้าวโอ้โห้
ย
กระเด็นเลยครับสิงห์ประดิษฐ์
อ้าวยังไงครับยังไงครับสิงห์ประดิษฐ์อ่ะ แน่นอนครับพอบอกว่า MU เดนนี่เข่ามาเลยครับ โอ้ค่ายนี้นี่เป็นหนึ่งในสุดยอดมวยเข่าของเมืองไทยครับ MU เดนกับ FA Group ครับค่ายพี่ค่ายน้องครับ
ไม่ได้ลอยกว่านิดๆนะครับสิงห์ประดิษฐ์ครับ หวดขวาไป แม่ยูเนสยัง รอรับเลยครับอย่างใจเย็นโอ้โหเกรงตัวรับเลยครับ
โอ้เดินข่มแล้วครับยูเนสครับ จิ้มซ้ายขวาครับเอาหมัด 1-2 ตามด้วยแข้งซ้ายครับสิงห์ประดิษฐ์ยังนิ่งอยู่ครับ แม่ อ่ะ
ยังเล็งกันอยู่ครับ
ยังยึกยึกยักยักอยู่ครับ
จับทิศจับทางกันอยู่เลยครับไม่อยากจะพลาด หวดซ้ายครับ
โอ
โอ้โห้
ย
มาทีละมาเป็นยาชุดเลยครับ
แต่
กำปั้นของยูเนส
จะไปรับแบบนี้ไม่ดีครับสิงห์ประดิษฐ์ครับหมัดนะครับไม่ใช่สตางค์ครับจะมารับกันอย่างนี้
โอ้โห มาหมดครับลำตัวใบหน้าสิงห์ประดิษฐ์ต้องโต้ครับ
แหม ดูยัง แหมก็ยังดูไม่ถึงกับกังวลมากครับสิงห์ประดิษฐ์ยังดูสบายอยู่ครับ
โอ้โหขยับแม่มีหลอกครับ
โอ้ อ้าวมีศอกมาแจมมีครับยูเนส
โอ้ดูแล้วทรงดีครับยูเนสซามี่ครับนักมวยแอลจีเรีย
โอ้ยโอ
เอาโอ้โห
้ แม่ทิ้งตัวหลบทันครับยูเนสซอสมี่ครับ
จ้องตาไม่กระพริบเลยนะครับสิงห์ประดิษฐ์
หมัดกับแข้งครับ
แต่ตัวเองยาวกว่านี้ต้องดีดบ่อยๆเลยครับสิงห์ประดิษฐ์
มาแล้วครับ
อย่างน้อยต้องชะลอความห้าวของยูเนสไว้ก่อนเลยครับ หวดซ้าย
นี่ครับแข้งซ้ายทำได้ดีครับ
แม่ออกแข้งรวดเร็วครับคู่นี้อาวุธ
โอ้
ทันกันจริงๆครับ
โหแกสาวมาเป็น ว่ายน้ำเลยครับยูเนสซอสมี่ครับ นี่ครับ โอ้แลกแข้งโอ้เตะเบิ้ลอีกต่างหากครับแม่ อาวุธที่ออกรวดเร็วจริงๆครับยูเนสซอสมี่
เดินลุยเลยครับทีมงานครับบางแดงบอกสั่งลุยแล้ว แย็บซ้ายเข้าหน้าจิ้มลำตัวโอ้โหสิงห์ประดิษฐ์ก็มีศอกครับ แหมมองหน้าเลย
แข้งขวาดีครับสิงห์ประดิษฐ์ โอ
อ้าวโอ้ย
้ หมัดอ้าวโดนยูเนสเอาคืนทันควันครับนี่ครับ โอ้มีปักศอกอีกต่างหากเอาวงในใครตีใคร ก็ยังไม่ถึงกับตีเจ็บมากครับ โอ้แข้งซ้ายออกได้ดีครับยูเนส
อ้าวเกี่ยวไว้ครับ แหมเข็นไม่ล้ม
เนี่ยฝั่งทีมงานสิงห์ประดิษฐ์ก็บอกหมดแล้วหมดแล้วครับ
แหมไม่รู้ว่าใครมดใครมดครับ
เอาจับตี โกงต
ตีโอ้โห
ี โอ้อันนี้ชัดครับแม่
ต้องยกบังไว้เลยครับ
โอ้ชุดเข่าชุดหลังนี่ชัดครับสิงห์ประดิษฐ์ทำได้ดีครับ
โอ้โห
แข่ง โอ้ยูเนสจะยืนตัวแข็งไม่ได้ครับ อ่ะ ตีได้ไหมแม่ไม่ชัดเจนครับกรรมการต้องแยกออกมา
โอ้โหยูเนสนี่ใช้ความแข็งแรงของร่างกายเข้าชนเลยครับ หวดแข้งขวา
โอ้ไม่น่าเชื่ออายุแค่16 ปีเท่านั้นเองครับยูเนสซอสมี่ โอ้ย
โหมมาตี
ตีครับ แม่ โอ้อ้าว
โอ้เหมือนจะมีเลือดครับโอ้โหยูเนสซามี่
โอ้ไปโดนตอนไหนอะครับ โอ้ อ้าว
แหมแป๊บเดียวแวบเดียวหน้าแหกไปเลยครับ
สบายครับ หมอบอกสบายครับอย่างมากก็แค่เย็บอะครับ ตีครับโอ้สิงห์ประดิษฐ์ตี โอ้เด้งตีดีครับสิงห์ประดิษฐ์
โอ้ลำตัวนี้แดงเป็นปื้นเลยครับ เจอเข่าของสิงห์ประดิษฐ์
ขยับขยับ มาแม่ โอ
โอ้โหเร็วก้ว่าครับสิงห์ประดิษฐ์ครับลูกนี้แต่ว่าโดนเททิ้ง
ย ไอ้เททิ้งเนี่ยไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ
โดนแข้งแล้วเจ็บกว่าครับนี่ครับโอ้โหแดงไปหมดเลยครับ ชายโครงด้านซ้าย
โอ้ แม่ จะทำยังไงแม่
แม่ต้องดูครับใครเปิดก่อนครับตอนนี้
โอ้
เดินเข้าหาแล้วครับโอ้โหเดินเบียดเร็วเลยครับยูเนสซามี่
เกมนี้ใกล้เคียงนะครับ ไม่ถึงกับขาดเอ้าแม่จะเกี่ยวลงครับแม่ อ่ะขยับขยับขยับ
แหกกวักมือเรียกนะครับสิงห์ประดิษฐ์
แม่ก็ยัง เตะไปโดนบริเวณด้านล่างอยู่ครับยูเนส อ่ะขยับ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 ยึกยักยึกยัก
ยึกยักนานครับกรรมการต้องเตือนเลยครับ
โอ้กรรมการบอกแม่จะยึกกันไปไหนครับ
แห่ต่างคนต่างหาจังหวะเลยครับ
ออกมาต่อยไม่ได้ออกมาเต้นครับเอาแล้วครับสิงห์ประดิษฐ์ก็เลยจับตีเลย อ้าว
อ้าวเชิญที่มุมกลางคราวนี้เป็นคนนี้บ้างครับโอ้
เอามาเหมือนกันครับโอ้ย
โหเพื่อความเท่าเทียมครับ
ครับ
โอ้ยนี่ก็เลือดเปิดไม่แพ้กันครับ
อ่ะคนละแผลครับเสมอแล้วครับแผลเท่ากันแล้วครับ
น่าจะใจชื้นขึ้นมาบ้างเลยครับโยเนส
ตีครับ ตีครับสิงห์ประดิษฐ์โอ้วงในนี่เห็นได้ชัดเลยครับว่าสิงห์ประดิษฐ์นี่ทำได้ดีกว่าครับ
โอ้สดชื่นขึ้นมาแล้วครับโยเนสซามี่ครับ เริ่มมีแรงกายแรงใจขึ้นมาเอาวงในครับต่างคนต่างตีเอาบิด สู้ครับสู้เป็นสู้แลกเป็นแลกครับตอนนี้
โอ้เข็นเทครับเอา
อ้าวยังไงครับเริ่มจะขาอ่อนเองนะครับสิงห์ประดิษฐ์
พอได้แผลแตกนี่มันเหมือนเกมพลิกเลยครับโยเนสซาสมี่ อ่ะ
โอ้โหซ้ายครับโอ้โหหลุดเจอแข้งขวาเต็มๆ
โอ้ยหลุด อ้าวชักจะเทไม่ลงแล้วครับ โอ้ให้คะแนนยากจริงๆครับคู่นี้
มวยทางเดียวมวยทรงเดียวกันซะด้วยครับและอาวุธทันกันอีก เหลือไม่ถึงนาทีเลยนะครับยกสุดท้าย ดูสีหน้าแววตายังมุ่งมั่นนะครับโยเนสซามี่
สิงห์ประดิษฐ์เองก็รอจังหวะครับถ้าพลาดก็โดนนะครับยูเนสรอดักอยู่ครับ
อ่ะเดินหน่อยจ้าเดินหน่อยจ้า
<laughs> กรรมการบอก ไม่ได้ให้รอครับ 30 วินาทีสุดท้ายครับเอาแข้งขวามาครับ
โดนเททิ้งครับ เดินหน้าไปต่อ
แล้วก็เป็นยูเนสซาสมีครับวัยรุ่นแอลจีเรียครับขวาชัยไปได้แบบโอ้โหเบียดชนิดปลายขนเลยครับโอ้หืดจับครับคู่นี้ โอ้ซัดกันแหลกครับ